สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะจะมาสอนวิธีการกู้คืนข้อมูลนะคะ ที่เราลบไปแล้วนะคะในถังขยะเนาะอยู่ในโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ของเรานะคะ ในหลายคนนะคะอาจจะเคยทำได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็มีอีกหลายๆคนที่ยังไม่รู้ว่าจะมีวิธีการกู้คืนอย่างไรนะคะ กู้คืนมาได้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับใครที่ไปเผลอลบข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพวิดีโอ หรือว่าไฟล์เอกสารต่างๆนะคะ ใน โน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ของเรานะคะ ลบไปที่ถังขยะนะคะ ลบไปแล้วทุกคนก็ทราบดีนะคะ ว่าจะไปเก็บอยู่ที่ถังขยะนะคะ แต่หลายๆคนนะคะ ไม่รู้ว่าเวลาที่เราดึงข้อมูล เดี๋ยวคุณครูน้ำฝนมือสั่นนิดนึง เวลาที่เราดึงข้อมูลกลับมาเนี่ยจะต้องดึงมายังไงนะคะ นี่คือถังขยะของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตวิธีการกู้คืนนะคะ กู้คืนไฟล์ทั้งหมดเลยเนาะ กลับมานะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นแบบนี้จะได้ดูง่ายๆนะคะ ว่าไฟล์ของเรามีไฟล์อะไรบ้าง อ่า ทีนี้นะคะให้ทุกคน อันนี้สมมติว่าเราเลือกคืนทั้งหมดเลยเนาะ ก็เลือกลงมานะคะ เลือกลงมาทั้งหมดเรามีไฟล์อะไรบ้าง แล้วก็ เลือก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 ลงมา อ่ะ สมมติว่าถึงแค่นี้นะคะ ให้ทุกคนคลิกขวานะคะ คลิกขวาแล้วจะมีคำว่าเห็นไหมคะ เห็นชัดไหม คืนค่านะคะ ตัดแล้วก็ลบนะคะส่วนถ้าเราทำการ ทำการ ลบนะคะ ทำการลบข้อมูลไปแล้วจะไม่สามารถกู้คืนได้นะคะ ไม่ ไม่สามารถกู้คืนได้ก็คือลบถาวรเลย แต่ว่าถ้าเราคืนค่านะคะ คืนค่าคืออะไรก็คือ บางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูน้ำฝนจะทำการลบให้ดูนะคะ ถ้าสมมติว่าเรา อันนี้คือเราเปิดถังขยะเข้ามานะคะ แล้วก็เราทำการลบ คลิกขวานะคะ แล้วก็ทำการลบ เขาจะถามว่า คุณแน่ใจ ไหม แน่ใจหรือไม่ว่าคุณจะต้องการลบแปดรายการเหล่านี้อย่างถาวรนะคะ นี่คือลบอย่างถาวรก็คือไม่สามารถกู้คืนไฟล์ได้อีกเลยนะคะ ทุกคน ทำการใช่ข้อมูลนี้ก็จะหายไปจากเครื่องของเราอย่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าเราคืนค่านะคะ สมมุติว่า อ่า เราคืนค่า สมมุติว่าเราคืนค่าภาพนี้ คืนค่านะคะ มันต้องคืนค่าหลายๆภาพเนาะ ปึ๊บ อ่า สมมติว่าเราคืนค่านะคะ อ่า นี่แล้วนะคะ ก็จะมีหลายๆคนนะคะ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ คุณครูน้ำฝนคะ ถ้าคืนค่าแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เรา คืนค่าไปจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เมื่อกี้ถ้าใครสังเกตนะคะ หน้าจอตรงนี้คุณครูน้ำฝนจะหายหมดเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูน้ำฝนทำการลบไปแล้ว แต่ว่าที่คืนมาก็คือคืนค่า ทุกคนต้องฟังให้ดีๆนะคะ คืนค่าลบจากที่ไหนนะคะ ลบจากไฟล์ไหน ลบจากโฟลเดอร์ไหนนะคะ ก็จะกลับไปอยู่ที่โฟลเดอร์นั้น คือที่ที่เขาก่อนที่เราจะลบก็คือจะไปอยู่ตรงนั้น พอลบเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปอยู่ที่ถังขยะ พอคืนค่าจากถังขยะแล้วก็จะกลับไปอยู่ที่โฟลเดอร์นั้นๆนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ถ้าแต่ว่าถ้าเราไปลบในถังขยะแล้วก็คือลบถาวรไม่สามารถกู้คืนได้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงนะคะ ก็มาคอมเมนต์ถามที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ คุณครูน้ำฝนยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ